ด้วยเหตุนี้การฆ่าการเบียดเบียนมิจฉาชีพหรือการกระทำที่สังคมไม่ยอมรับจึงได้เกิดขึ้น เพราะอะไรก็เพราะว่าอีโก้มันเกิด ตัวตนมันเกิดความเห็นแก่ตัวมันเกิดมันจึงสั่งสมโลกธรรมและวัตถุจิตตกเป็นทาสของโลกธรรมและวัตถุ นี่คือเรื่องจริงครับผมต้องขออภัยครั้งที่สองก็คือว่าไม่มีเจตนาที่จะให้ร้ายใคร แต่มาบอกความจริงว่ามันเป็นอย่างนี้ นะครับ เกิดความเห็นผิด เห็นสิ่งไม่ดีว่าเป็นของดี เนี่ยพอเห็นผิดมันก็ทำสิ่งที่ผิด นะ ไอ คิว เนี่ยมาทำให้เห็นผิด นะเช่น ส่งเสริมอบายมุข เห็นที่โฆษณาอะไรนะเงินที่ได้นี่เอาไปทำอะไรอะไรนะ เงินมันไม่บริสุทธิ์นะถ้าใครเข้าไปข้องเกี่ยวกับเงินไม่บริสุทธิ์ชีวิตมันเสื่อม แต่เขามองไม่ออก เพราะปัญญามันได้แค่ สุตตากจินตามันเข้าไม่ถึงปัญญาสูงสุดมองไม่ออกว่าใครที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับไอ้เงินที่ได้มาโดยอย่างนั้นเนี่ยมันเสื่อม แต่เขามองไม่ออก เพราะปัญญาก็ไม่ถึง เนี่ยด้วยเหตุเนี่ยการส่งเสริมอบายมุข ค้าของเถื่อนของผิดกฎหมาย และเช่นเดียวกันเนี่ย เมื่อเห็นผิดมันจึงสั่งสมเพราะอัตตาไงความเห็นแก่ตัวสั่งสมมนุษย์สมบัติ มีร้อยล้านไม่พอ พันล้านพันล้านมันไม่พอตั้งเป้าไว้พันล้านก็ไม่พอมาเอาเป็นหมื่นล้าน ใจคนมันโถมเต็มไหมครับ ผมไม่เต็มครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยใจมันโถมไม่เต็ม ตอนที่ท่านเป็นหัวหน้าหน่วยระดับหนึ่งท่านอยากจะขึ้นสูงไหม อยากทุกคนก็อยาก <laughs> ถูกไหม เพราะสิ่งต่างๆมันจะตามไปตำแหน่งที่ขึ้นมา แต่พอถึงระดับนี้ก็อยากจะสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เนี่ยมันถมไม่เต็มครับ ก็เพราะว่ามันเกิดความเห็นผิด ด้วยเหตุเนี่ยจึงได้สั่งสม มนุษย์สมบัติที่ วันหนึ่งเราต้องทิ้ง ผมสมมุติเรียกว่าสมบัติกำพร้า บางทีมันกำพร้าไปตอนที่เรายังไม่ตายมันหายไปจากเราถูกขโมยถูกโจร ลักไป ถูกไฟไหม้ถูกน้ำพัดพาหายไปผมสมมุติเรียกสมบัติพวกนี้ว่าเป็นสมบัติกำพร้ามันเป็นสมบัติภายนอก ผมถามท่านนะเวลาท่านตายเนี่ยท่านเอาอะไรไปได้ไหม ปากกาสักด้ามเอาไปได้ไหมครับ แว่นตาที่ใส่เอาไปได้ไหม ทรัพย์สมบัติสั่งสมไว้ลกบ้านเนี่ยเอาไปได้ไหมครับ ผมเล่าเรื่องจริงให้ท่านฟัง เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว ที่สาวัตถีเนี่ยมันมีพราหมณ์มหาศาล คำว่าพราหมณ์มหาศาลก็คือเศรษฐีอะค้าขายแล้วได้เงินมากใช้น้อยเงินเก็บเยอะ เมื่อ สองพัน กว่าปีมันไม่มีธนาคารอย่างสมัยนี้เนี่ย วิธีเก็บทรัพย์สมบัติเขาก็ฝังดิน ไปฝังนอกบ้านไม่ได้เอาฝังในบ้านเพราะบ้านมันใหญ่ แต่เวลาฝังลูกเมียต้องออกไปไหนแล้วก็ไม่รู้แล้วก็ฝังไม่ให้รู้ รู้เดี๋ยวมันขุดเอามาใช้ แต่วิธีเก็บซึ่งไอ้วิธีการอย่างนี้มันยังมีอยู่ทุกวันนี้ในหมู่ชาวเขาเนี่ยเขาไม่มีธนาคาร เวลาเขามีอะไรเขาจะฝังดินอยู่ในบ้าน แล้วเวลาจะใช้ก็ไปขุดขึ้นมาใช้ ในเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก็เป็นอย่างนั้นที่สาวัตถี ก็ปรากฏว่ามีพราหมณ์คนหนึ่งแกเป็นพราหมณ์มหาศาลมีทรัพย์สมบัติเยอะแกก็ฝังดินนั่นแหละ ตอนนี้ไอ้จิตที่มันห่วงไอ้สมบัติ เพราะว่าอัตตามันเยอะความเห็นแก่ตัวมันเยอะมันห่วงไอ้สมบัติที่ฝังไว้เนี่ยเวลามันจะตายทุกคนมันตายแน่พอตายได้ด้วยจิตมันยังกังวลมันยังห่วงมันไปไหนไม่ไกลมันไปเกิดเป็นลูกหมา ในบ้านตัวเองเฝ้าสมบัติตัวเองในบ้านลูกชาย นี่คือของจริง เห็นไหมครับว่ามันเป็นทุกข์เป็นโทษไงไอ้การที่จิตมันตกเป็นทาสเนี่ย มันทำให้เราไปไหนไม่ได้ไกล เอางี้นั่นมัน สองพันห้าร้อย กว่าปีเอาปัจจุบันดีกว่า ข้างบ้านผมเขาตายผมไปเป็นประธานให้เขาวัน ทำศพเขา แกมาตอบแทนบุญคุณผมอ่ะแกมาแต่มันมาอีกมิติที่ตาเนื้อตาหนังมองไม่เห็น บ้านผมมีสุนัขอยู่แปดตัว มันล้อมวงกลมเลยหันหน้าเข้าหากันเห่ามาตรงกลางซึ่งตาเนื้อตาหนังมองไม่เห็นเห่า เพราะศพคนตายแกมาในอีกรูปหนึ่งที่มันเป็น มิติทิพย์ละเอียด แกมาขอบใจผม แกก็เป็นคนดีนะทำไมไม่ไปเกิดไกลๆอ่ะมาเกิดเป็นสูงกับมนุษย์ขั้นหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆเราที่เขาเรียกเจ้าที่อ่ะ แกห่วงลูกห่วงหลาน ห่วงบ้าน เนี่ยไอ้ความที่จิตมันตกเป็นทาสมันจึงไปไม่ไกลเหมือนอิตาพราหมณ์เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปี ไปไม่ไกลก็ด้วยเหตุนี้แหละครับ ด้วยเหตุนี้ผมจึงบอกว่า ถ้ามีความเห็นผิดแล้วเนี่ยมันเสียหาย เสียหายทั้งชีวิตนี้และชีวิตหน้า ชีวิตนี้ก็ทำชั่วได้ง่ายนะครับ นะ อ้าวตอนนี้มาพูดถึงปัญญาตัวที่สองที่อยากจะเรียนท่าน ปัญญาตัวที่สองเนี่ยพื้นฐานเนี่ยทุกคนทำได้หมดเพราะเป็นความจริงสากล หนึ่งทำจิตให้นิ่งคำว่านิ่งในที่นี้คือตั้งมั่นเป็นสมาธิจะโดยวิธีใดก็ตาม อย่างพวกตะวันออกกลางเนี่ยเห็นเขาชักลูกประคำ <laughs> นั่นแหละวิธีทำจิตนิ่งครับบางทางยุโรปเขาฟังดนตรีแล้วจิตมันตั้งมั่นเป็นสมาธิ วิธีใดก็ตามทำให้จิตนิ่งพอจิตนิ่งแล้วทำให้เกิดปัญญาเห็นแจ้ง นิ่งระดับหนึ่งเนี่ยเอามาพิจารณาอย่างที่ผมไปได้มาเนี่ย มาพิจารณาขณะที่จิตนิ่งถึงระดับถ้าไม่นิ่งมองไม่เห็น นิ่งถึงระดับเนี่ยจะเห็นว่า สิ่งใดก็ตามที่มันเกิดขึ้นมันดับหมดเลย ผมโชคดีที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ศึกษาทางด้านของสิ่งมีชีวิต ให้ร่างกายตัวเนี้ยนะที่จับต้องได้เนี่ย ถ้าถามว่าเอ๊ะมันมาจากไหนพ่อแม่ให้มา เนี่ยถ้าผมจับเดี๋ยวนี้แล้วผมถามบอกพ่อแม่ให้มาคนเนี้ยพูดผิด จริงๆภายในเจ็ดปีเนี่ยเซลล์ไอ้ที่พ่อแม่ให้มามันตายไปหมดแล้ว มันเปลี่ยนทุกๆเจ็ดปีเกือบทั้งหมดร่างกายเป็นอย่างนั้น ท่านเอาเจ็ดหารอายุของท่านปัจจุบันนะมันเปลี่ยนมากี่ครั้งแล้ว ของพ่อของแม่ไม่เหลือแล้วครับ เข้าใจไหมเนี่ยพอนิ่งๆมันจะเห็นนะ นิ่งๆมันจะเห็นมันจะมีอายุไขอ่ะอย่างเลือดเราเม็ดเลือดก็มีอายุไขทุกอย่างมีอายุไขหมด มันเกิดแล้วมันดับมันเกิดแล้วมันดับคือเกิดตายเกิดตายนี่มันเป็นสัจธรรม ถ้าคนไม่นิ่งก็เข้าไม่ถึง เนี่ยเราก็เมื่อจิตนิ่งเราก็มาพัฒนาในสรรพสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ความเห็นแจ้งหรือปัญญาตัวที่สามมันเกิดขึ้น ฝรั่งเขาเรียกว่า wisdom ผมในฐานะเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วก็เข้าถึงความจริงตัวนี้ผมขออนุญาต ไม่เรียก wisdom เพราะว่ามันหยาบเกินไป ผมเรียกว่า intuition เหมือนผมมีลูกศิษย์คนเนี่ย แกศึกษาอยู่ที่วิสคอนซินในอเมริกา มันมี contract กับมชมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สามปีเรียนที่โน่นอีกหนึ่งปีมาเรียนที่มช เอาคะแนนไปสะสมกันที่โน่นแล้วก็จบ แกมาทำเรื่องสมาธิเพราะว่าคนอเมริกันมันอ้วน แกไปอ่าน paper ที่ไหนบอกถ้าจิตนิ่งเป็นสมาธิแล้วมันจะไม่หิวมันจะกินน้อยมันจะลดความอ้วนได้ แกก็มาทำโปรเจกต์กับผมเรื่อง meditation ผมบอกว่าอยู่ ไปอ่านหนังสือตำรับตำราไม่สำเร็จ มันต้องเข้าถึงความจริงด้วยเอาตัวเองทดลองเดือนนึงมีเวลาไหม ผมจัดการก็บอกมีจัดการให้เขาทำด้วยตัวเองไปเดือนพอเขาออกมาเขามาบอกผมว่า ไอ้คำว่า meditation ใน dictionary เนี่ยมันเขียนไม่ถูก <laughs> เขียนไม่ถูกผมบอกใช่เลยเพราะคนเข้าถึงความจริงมันละเอียดลึกซึ้งมากกว่านั้น เหมือนคำว่า ปัญญาตัวที่สามที่ฝรั่งเรียกว่า wisdom เนี่ย ผมบอกไม่ใช่มันละเอียดกว่า wisdom ถ้าจะโคงใน wisdom ต้องเรียกว่า intuitive wisdom มันถึงจะถูก มันจะมีสักกี่คนที่เข้าถึง ถ้าคนที่ไม่สนใจโดยเฉพาะนักวิทยาศาสตร์ผมอยู่ในวงของการศึกษาหาความรู้ด้านไอคิวสุดยอดเลยนะครับเป็นครูบาอาจารย์ในแวดวงนี้ด็อกเตอร์ถ้าจะชนกันตั้งแต่เด็กเล็กอายุไม่เท่าไหร่ก็จบด็อกเตอร์กันแล้ว อีโก้สุดๆเลยพวกเนี้ยและเข้าไม่ถึงไอ้ wisdom intuitive wisdom ตัวนี้ หลงทั้งแถบแล้วก็ไอ้ไอ้รูปแบบที่หลงหลงแล้วก็ไปติดเยาวชนหลงหลงออกมาบ้านเมืองมันจึงวิบัติไง